สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เรามาเล่นโปรเจกต์ที่ชื่อว่า RE5 นะครับผมวันนี้เราอยู่กับ
ครับ อยู่กับมาครับ
คุณ อยู่กับมาครับผม
มาเกมซ่าครับ
ก็ตามที่บอกนะครับ ในคลิป Stardew ว่าเดี๋ยวปีนี้จะอัด RE5 นะครับผมก็เนี่ยมาละ มา วันนี้ก็ เริ่มต้น chapter 1เลยรันยาวเลย enjoy กับเนื้อเรื่องหน่อยแล้วกันมา วันนี้เล่นโหมดอะไรดีมาเล่นโหมดที่3ไหมเดี๋ยวจะเอา professional อ่ะ
หมอที่สามก็ได้ครับ
จะไปครับ
หรือคุณจะเอา professional อะ <laughs> ตายแล้วตายเลยว่า professional
ไม่ไหวเดี๋ยวผมจะเล่นเป็นคลิปเลดฟิลนะครับผมส่วนคุณมาก็จะเล่นเป็นเชฟว่านะผม
เรียกว่าครับ
กระสุน Infinity ผมปิดไว้นะครับ เพราะว่าผมอยากไม่ให้คุณในนั้น
แล้วก็เอ้ย action เอาอันนี้ยังเราต้องกด action เองนะมึง
Attack Reaction ใช่ไหม
เออกดเองนะ
กดคือจะเปิดใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเคจัดไปโอเคอ่ะคุณขอผมก็จัดให้แล้วกันเพราะปกติผมจะนี่
ใช่ใช่ กดเองกดเอง
แล้วก็
เพราะว่าปกติมันจะมี cutscene ใช่ป่ะที่เราต้องกดหลบเองอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อต้องกดหลบใช่ไหม โอเค
ให้ bot กดหลบเองมันก็ยังไงอยู่
คือผมเล่นกับมาร์คจบแล้วแต่ทีนี้เล่นแบบยังไม่ได้อัดคลิปเดี๋ยวผมจะอัดเดี๋ยวผมจะเล่นใหม่โดยการที่เราจะเอาของคือเริ่มต้นใหม่หมดเลยโอเคไหม
แบบไอ้ยากระเป๋าแห้งอะ
กระเป๋าแห้งไปหาปืนตาม
แบบพกไปแค่
map เอาไม่เอาแบบว่าเปิดกระสุน100 นัดคือไม่เอาคือไม่ต้องเตรียมยานี่คือเริ่มต้นโอเคปะ มา
เออกูไม่มียาเลยนะ ในกระเป๋า
ก็คือเริ่มต้น
มีกระเป๋าเปล่าโล่งๆเลย
ใช่ก็คือเริ่มต้นเลยมา
อืม
แล้วมาต้องกดจอยปะ
ใช่ใช่รอปุ่มสร้างอ่ะเล็กๆเดี๋ยวกดจอยเข้าไป
โอเค เดี๋ยวดู cutscene ครับตอนนี้
กดเป็นเฟ นอลลี่นะ
นี่คือเนื้อเรื่องต่อจากภาคมันไม่เชิงว่าคือเชื้อมันต่อจากภาค4ใช่ไหม เหมือนเสียงเกมมันดังนะ
แทบตามไปได้ป่าวะหรือคุณต้องเป็นคนเชิญ
เดี๋ยวรอก่อนอาจจะต้องรอนี่ปะ
อ๋อ
ต้องรอก่อน
ไม่ต้องรอหรอกกำลังโหลดอยู่
ไปไป นี่คือน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของ BSAA ปะ ภาคนี้
ใช่
<laughs> เชื้อนี่จะเป็นเนี่ยมาร์คจอยละ เชื้อนี่มันเป็นเชื้อนี่ปะลัสปากัสใช่ปะ
ใช่รับปากัด
เชื้อลออิซินูราโดจากภาค4ครับใช่ไหม
Captain Deshant here. We've secured the underground route to the coordinates.
ใช่จากภาค สี่แต่มันอีโวไง
อีโวคือก็คือสามารถ มีเชื้อตอนเช้าได้
อืม
ใช่ไหมวะ ทำไมมาร์กกำลังบอกอ๋อเนี่ยกำลังเข้าเจ็บไปต่อไปโอเค
วางค่ายอ่ะ
มา ชุด costume คุณจะใส่ชุดอะไรก็ตามบายเลยครับเพราะว่าเราเล่นจบแล้ว เสียงเพลงดังไปไหมขออภัยนะผู้ชมผมลืมปรับเดี๋ยวเราค่อยคลิปหน้าแล้วกัน
I should have seen it coming. It didn't take long after the fall of the Umbrella
มันปรับ ได้ไม่ได้หรอก
ปรับได้ค่อยปรับ
ในเกมอะ
Corporation for their bioweapons to end up in the hands of terrorists.
อยากรู้ว่าลีออนภาคนี้ หายไปไหน
A new era of bioterrorism descended
มันน่าจะไปเที่ยวทะเลก็ได้
<laughs>
upon vulnerable countries,
มาริว
อ๋อคือช่วยแอชลีย์แล้วไป
shifting the balance of
พักร้อนอยู่
เที่ยวทะเล
power throughout the region.
เออ ไปเที่ยวกับแอชลีย์อยู่
คุณมาคิดว่า
People in the destabilized areas soon feared another
IE5 จะมาปีไหนครับ
อ๋ออาจจะเป็นปี 2028
incident like Raccoon City was inevitable.
2028เหรอครับ
As panic spread,
เออคาดการณ์ว่า
คุณมั่น
governments of the
2028
อ๋อ
world turned to the Global Pharmaceutical Consortium,
เขาเห็นเขาบอกทำ IE9 ใช่ไหม
which formed the anti-terrorism unit
Open World
เขาก็กำลังทำอยู่
BSAA.
i9 i9 จะเป็นโปรเจกต์จบ
Operatives of the BSAA were sent to infiltrate and
ของ Resident Evil
คือจบแล้วคือ
ทั้งหมด
neutralize bioterrorist hotspots,
ล้างบาปหมดแล้วใช่ไหมผีชีวะคือจบแล้วใช่ไหม
restoring safety and stability to various regions
ใช่จบแล้ว
โอเค
around the globe.
ไม่น่าใช่นะ มา
Welcome to Africa.
ยินดีต้อนรับสู่แอฟริกา
My name is Sheva Alomar.
แต่เมื่อไหร่ฉันจะมา
Chris Redfield.
Cutscene อยู่ cutscene อยู่
Your reputation precedes you, Mr.
อ๋อคาซินอยู่
Redfield.
ต้องรอปูนไอ้
It's an honor.
ใช่เพราะว่าเราต้องดู
นี่
cutscene เป็นหลักใช่
Just Chris, thanks. So you'll be accompanying me to the destination?
น่าจะใกล้แล้วปะ
Yes. Tensions are running high ever since the change in government.
รู้สึกว่าบทภาค 4นี่ในเรื่องใน
I'll bet.
cutscene จะน้อยใช่ปะภาคนี้เขา
Intel says it's a haven for terrorists now.
เริ่มเพิ่ม cutscene ใช่ ไหม
And are not going to be
ถ้าจำไม่ผิด
ใช่
happy to see an
สมัยก่อน
ใช่
American, BSAA or not.
ปกติภาค 4ก็ มี cutscene แต่มันไม่
That's why I'm your partner.
ค่อยเยอะเท่าไหร่
Help put them at ease.
Well, I'm sure you'll do just fine.
แต่ตัดไปเยอะอยู่เหมือนกัน
แต่ถ้าเป็นรีเมคคือมันมีเพิ่มแน่ๆอะ Resident Jill Valentine
You okay?
Yeah, sorry.
นี่ คือพี่คิด
It's nothing. Let's go.
คือคิดเขาโผล่มาตั้งแต่ภาคไหนวะคิดโผล่มาแต่ภาค1วะหรือภาค0วะภาค1ใช่ไหมคิดอะ
ล่าสุด
เอ้ยภาค 0ไม่มี
Casualties continue to
ศูนย์เปล่าวะ
คิดนี่
mount over the long
กูก็ไม่รู้
ภาค1 วะ
years I've struggled.
ศูนย์ไม่มี
ภาค1นี่ใช่ปะ
ศูนย์นี่
คิดโผล่ภาค 1
เออพัน
More and more I find myself wondering
แต่ว่าภาค0ภาค1 ผมยังไม่ลองเล่นเลย
if it's all worth fighting for.
ผมมองกล้องวงจรปิดอะว่าจะลองอยู่แต่ผม
Maybe one day I'll find out.
คลาสสิก
ส่วนแคร์เรดฟิลก็ภาคสอง
ภาค2
จีภาคสามลีออนภาคสี่
You don't have to get touchy.
ลีออนมันก็โผล่สองกัน
ใช่เป็นทหาร
Let's go.
แต่ตอนนั้นเป็นแค่
ฝึกหัดเอ้ยไม่ใช่เป็นตำรวจมือใหม่มันฝึกหัดอะไรล่ะ
ตำรวจ
There is one thing I do know. I have a job to do,
โอเค
and I'm gonna see it through.
อ่าใช่
ทำไมคิดถึงมางานที่นี่ครับคุณมา
อ๋อมาตามสืบ
เลย
คิดว่าจิวน่าจะรอดอยู่แล้วก็พบเบาะแสอยู่
อ๋อ โอเค มา โอเค วางเปล่านะโอเคตามนั้นครับผมไป ready ครับผม
Ready ready
ready เลยครับ มาครับผมเป็น host ครับถ้าผมหลุดเมื่อไหร่ก็ตอนนั้นเลยฮะ
<laughs> ตอนนั้นก็จะเป็นแบบ
โอเค
มันต้องต่ำกว่า50
โอ้ย
This is Kirk.
เล่นไงวะลืม
Chris, Sheva, can you read me? Chris here,
ทำไมกู เห็นคุณ
coming in loud and clear, Kirk.
ปูนวาร์ปได้วะ
Yes, we read you.
ว้าวะ เน็ตผมไม่ดีวะ ไม่เป็นไรแต่ผมเห็นคุณปกติก็ไม่เป็นไรก็ดีละ สงสัยเน็ตไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ เห็นกูวาร์ปไหม
เออ
นิดนึงเหรอได้ไง
นิดนึงนิดนึง
นิดนึงใช่ไหมกดตัว M ครับดูแมปครับผม
ไปเล่น ครับผม
Roger that.
Copy. Over and out.
ถือว่า คุณใช้เน็ตเดียวกันไหมเนี่ยผมเน็ต 5G นะ
ผมก็ 5G นะ
โอเคต่อไปครับเฮ้ยเขาทำอะไรกันเนี่ย
มันคืออะไรไม่รู้อะในกระสอบอะ
อ๋อผมสอบ
ต้องลองเข้าไปดูไง
เฮ้ยโอเคผมโอเคผมไม่กวนคุณแล้วครับผมไปก่อนแล้วกัน ทำไมที่นี่เขาดูแบบ ไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่เลยอะ ไปมา แล้วต้องไปข้างหน้าแล้วกดตัว
อืม
M ขึ้นมาเห็นข้างหน้าไหม
อ่า
อ้าวไปแล้วเหรอ
คาซีน
อืม อ้าว
อ้าว วางเปล่า
ชาวบ้านหายไปไหนกันหมด
เมื่อกี้ยังอยู่กันเต็มอยู่เลย
ฮะ
โอ้แมงวัน
ยัง อีกเท่าไหร่เนี่ย3 นาทีก็เสร็จแล้ว อ้าวไก่
นี่สินะความว่างเปล่า
ตอนนี้ผมปิ้งกับข้าวอยู่ผู้ชม มาครับ คุณเห็นผมวาร์ปอยู่ปะเนี่ย วาร์ปมันวาร์ปเยอะไหมหรือวาร์ปนิดเดียว
มันจะวาเป็นบางช่วง
อ๋อโอเค
แม่ทำผ้าคาริ้วไปแล้วนะนี่มันขาดตรงเนี้ย
อ๋อโอเค
Ah, Chris Redfield.
อ๋อคิดเลฟ ฟิล
Go around to the side door.
มาที่หลังประตูนี่สิ ไหนเปิด F ถ้าปกติเปิดปกติไม่เคยเปิดนี่นะแอนิเมชันการหลบอ่ะเดี๋ยวได้รู้กัน <laughs> ปกติไม่เคยเปิด
Good, you're both here. Come.
อันนี้คือใครครับคุณมาคุณพอจะรู้ไหม
อารมณ์แบบพ่อค้า
พ่อค้า
You too. This way.
เฮ้ยทั้งสองคนมานี่
ตอนแรกมัน จะมาขายปืนให้
Maybe because of the new government, the people around here are a little on edge.
เรา แต่ตายซะ ก่อน
You should do what you
อ๋อ จะไม่ได้
เออ
came here to do and go home.
โดน พ่อค้าไปซื้อนะ Why you buy you
Yeah, they really roll out the
โดนเซ็ตหยอด
selling
red carpet for us Americans.
พ่อค้าเซ็ตหยอก ที่นี่มันคือโรงเชือดหรือเปล่า
I have your weapons for you here. Check them.
นี่เอาปืนไป
ไหนลองเปิดเช็คซิ
ไหนเปิดดิมีอะไร
Grab your weapons. The operation's already started.
นี่ได้แล้ว เยี่ยม
อ่ะ
ได้ครับ how แล้ว how to เรื่องไงวะอ๋อ
กด E ครับ
กด E กด E
คุณปูน ถ้าเราเล่น
คุณเริ่มเปลี่ยนปุ่มหรือเปล่าวะทำไมเดี๋ยวก่อนนะทำไม use โอเค ยิงแม่งเลย
เปลี่ยนชุดเรียบร้อย
โอเค โอเคนั่นแหละพอแล้ว
Destination coordinates?
Town square's up ahead.
โอเค
Go through there.
ตอนนี้มาใส่ชุด costume อะไรอะ
Alpha team's waiting at the deal location.
Good.
เออเขา เรียกว่าอะไรวะ
What do you know about Ouroboros?
ชุดเกาะเออชุด costume ฮันนิแกน
อ๋อโอเคโอเคเห็นเหมือนกัน
Mostly just rumors.
เห็นเหมือนกูใช่ไหมกู
Something about visions of a
ชุดเนี้ย
เห็น
doomsday project.
ใส่แว่นตาดำด้วย
Doomsday sounds about right, and apparently it is no rumor.
อืม
You're kidding, right?
เอาไงทุกเอา งี้วะทุก
You must find a man named Irving.
part เราก็ไปชุด costume ทุก part ดีไหม
He is our only lead.
โอ้โห
ดี
เปลี่ยนทุก part เลยล่ะ
<laughs> มันจะดีไปวะถ้าเราเปลี่ยน costume ทุก part ลงทุนเกินใช่ไหม
And be careful out there.
ขอโชคดีนะทั้งสองคน ข้างนอกมันอันตราย เดี๋ยวนะ เวลากดเปลี่ยนอาวุธคืนกดเลขอะไร
กด E
กด E ใช่ปะ
ไม่ก็ลูกกิ้งลูกกิ้งน่าจะเปลี่ยนได้ละมั้ง
อ๋อรอเมาส์ชี้ก็ได้นี่หว่า
ตอนนี้เรา
ผมลืมครับผมลืมครับโอเคครับ มาครับ อ๋อนี่ เรากด spacebar ครับผมแล้วก็กดคลิกซ้ายครับผมเป็นการหยิบนี่ขึ้นมาครับผม อ่า ว่าแต่ทำไมมาร์กนิ่งอ่ะ
เอ่อ
ปรับปุ่มอยู่อ่ะ อ่านซิ
Remember, we're a team.
ทางไหนวะเอาทางนี้เหรอ
Whatever happens, we stick together.
ทางนี้ครับ
อ่ะ
Don't worry.
เขามีให้ อ่านด้วย
ตัว
I may not be as big
อ่ะใช่ไหม
อะไรตาย
as you, but I can still hold my own.
เอาไปเออ มีให้อ่านด้วยอ่ะ
มีใครไม่รู้อะ
คือ ถ้าเกิด ล้มเนี่ยให้เรากดตัว V ครับผมเป็นการปลุกเพื่อนนะฮะ
Come on, come on!
นึกถึง RE4 Original กด spacebar เพื่อเปลี่ยน
กด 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 S
<laughs>
แล้วกดอะไรพลิกกลับอ่ะออกกดตัว C โอเคพลิกกลับ อ๋อกดตัว Q โอเคตามนั้นไป มาใช้คีย์บอร์ดใช่ไหมหรือใช้จอย
คีย์บอร์ดคีย์บอร์ด
โอเค มาครับ
ถ้าใช้จอยผมคงตายไปแล้ว
นี่คือซากสัตว์ที่ตุยครับผม มีแต่
นี่ไม่มี
มีข้างในแล้วแหละ กระสุนเกมนี้เรามาสองคนก็ต้องประหยัดกันให้ดีนะ ไปครับเลือก ปัง สุนภัยตามหมอเหลงหยิบไปครับ มีเอกสารอะไรอ่านไม่อ่านครับ โอเคมีกระสุนไหม ไม่มี
โอ้โห
กระสุนม้ามีอะไร
กระสุน ไม่มีมีแต่ยา
เดี๋ยวยาคนละแพ็คนะเคปะใช่ยาคนละแพ็ค
อืม
เดี๋ยวนั้นเราจะเปลี่ยนนี่ไงวะถ้าอยู่ช่องหนึ่งอ๋ออย่างนี้โอเค กดคลิกซ้ายครั้ง เมื่อกี้ยินเสียงอะไรปะ
อืมไม่น่ามีอะไร
เอ้ย
อาเป็นเพื่อนบ้าน
อ๋อเพื่อนบ้านใช่ไหม
เออเพื่อนบ้าน
เสียงร้องเมื่อกี้กันนะบอกเพื่อนบ้าน
อืม
ดูสิมันจะเกิดอะไรขึ้นครับ
เปิดไปสิเช็ค
ประตูเข้าไปประตูห้องเช่า
หันซ้ายหันขวาไม่มีใคร
อุ้ย
โอเคมีละ
เขาทำอะไรฮะ กระจายเชื้อ
ไม่โดน
ไปแล้ว
ย้ายเข้าไปแล้วเรียบร้อย
จุด
หยุดซะ
แหม ฟีดอีกแล้วเหมือนภาค4เลย
อืม
อุ้ยเกิดอาการแพร่เชื้อเกิดขึ้นครับ รับไป เฮ้ย มึงคิดว่ามันรอดไหม
ไม่น่ารอดนะถามได้
<laughs>
Are you okay?
เฮ้ยโอเคไหมนาย เฮ้ยอย่ามายุ่ง เอ้ย มันอร่อยจน กลืนไม่ได้อะ เออ อุ้ยทำไมตาเป็นเลือดฮะ
โอ้โห
คุณจะโดน YouTube แบนหรือเปล่า ไม่น่าหรอก
ไม่น่าแบน ถ้าแบนก็โทษ YouTube <laughs>
อ้าวมันกลายร่างแล้วดูผมนี่ผมแม่งเปลี่ยนด้วยอุ้ย ไอ
ชัดเก่ง
หมอนี่ไม่ปกติครับ เอาแล้ว เอาแล้ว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 
อ้าวว้าวนะ
ซ้ำเลย กด F ครับผมอ้าว ใช้มีดประหยัดงบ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  โอเคสวย ปกติมาเล่นหมด3ป่ะไม่เคยใช่ป่ะ
What the hell just happened?
ปกติเล่นหมดเลย
They didn't move like any zombies I've ever seen.
หมวดสาม
ระดับความยากอะ
มองอะไรมุมมองคนที่หนึ่ง เอาหมวดสามเหรอไม่เคย
ไม่เคยเล่นแต่ normal ใช่ไหม
เออเออ
โอเคกด
normal ก็ normal ก็จะไม่รอดอยู่แล้ว
ครับ
กูเห็นปูนวาร์ปไม่ไหว
ใช่เหรอ
เออ
โอเคอาจจะต้อง เราต้องอัดตอนบ่ายแล้วมั้งเนี่ย จุดนี้มันตก
ต้องเปลี่ยนเน็ตเปล่าวะ
ต้องเปลี่ยนเลยไม่เป็นไร ก็ถ้าเกิดไม่หลุดก็โอเคแล้ว โอเคไปกันต่อ แต่ทำไมกูเห็นมึงเดินปกติวะ
ทางไหนวะ
มึงเห็นกูวาร์ปใช่ไหม
แต่กูเห็นปูนวาร์ปอ่ะ
โอเคเห็นไม่เหมือนกัน
เออ เพราะว่ากูไม่ปกติ
แล้วต้องไปไหนเนี่ย
ทางนี้มันตัน
ทางต่างต้องชี้ช่องฝา กูว่าได้ชี้ช่องฝาแล้วแขกเต็มเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้โห
ต้องหนีปะ
โอ้โห
ไม่รู้กูไปละ กูไปละ
ปูนรอกูด้วยปูน
<laughs> มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ปูนทางนี้
เฮ้ยสมุนไพรแดง เฮ้ย แม่
Come in, Kirk.
คอมเมนเคิร์ด
เอากูเข้ามาก่อน
The locals were hostile and we had to use force.
กูเข้ามาก่อน ทำไมกูปิด
We don't have any contingency plans for this situation, do we, Kirk?
ไม่เราเข้าคน ท้ายไง เก็บสมุนไพร
Roger on the locals, but your orders still stand.
อ๋อเรากด
What does that mean?
มันเลขได้นี่ หว่าโอเค
Was HQ expecting this?
คอมไบแล้วกัน
two people unlock อ๋อต้องใช้2คนครับมาครับเพื่อเป็นการเปิดทางครับผม
Come on!
Sheva!
เชเบอร์
Okay.
กด F กด B ไม่ติดหรอ โอเค
Go!
กู <laughs> นี่เช็คดิ นี่จะเป็นสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งนะ มีกระสุนเหลือให้ผมไหมเนี่ยคุณจะเอาไปไว้ขอมั่ง เ
เอาไปเลย
หยิบเงินหยิบเงิน ไปหมดยังของหมดแล้วปะ
ไม่มีแล้วมั้ง
ไม่มีครับ โอเคครับ ไปครับ Lady First ครับเชิญครับ
<laughs> ทำไมก็ต้องเอฟพีเฟิร์ส
<laughs> โทษทีโทษที เดี๋ยวคุณนำให้ ต้องบอกว่า Lady Man
อืมเลดี้แมน
ไม่ใช่นะ เอาละ เฮ้ยทำไมเขา drop กระสุนอ้าว
อะไร
มันคือว่ามาร์คหลุดอะ
อะไร
ใช่ไหม
เออเดี๋ยวกูเปลี่ยนเน็ตก็ได้
โอเคเป็นในก่อนก็ได้ โอเคเมื่อกี้ต้อง run ใหม่เพราะว่าอยู่ๆเน็ตก็หลุด และของก็ไม่เหมือนเดิมด้วยโอ้โห มีคนจบแบบไม่ใช้ปืนมีป่าวะ
ได้แต่มีดแล้วนะ
เออ โอเคมาร์คมาแล้วโอเคเดี๋ยวโอนกระสุนให้มาร์คก่อน เก็บมาได้
โอ้โหกระสุนโคตรเยอะเลยไอ้เหี้ย
เออ เอาไปให้มาร์คมันโอ give ให้มาร์คโอเคแล้วก็ ยาให้ไป1 ขวด อ่ะไป กระสุนโอเคตามนี้ เอาเบิกไฟไหมเอาไป <laughs> โอเคพร้อมยัง
ไอ้อย่าเพิ่งด่า
ใครด่า
ไอ้คนข้างๆกูอะอย่าเพิ่งด่า
ไม่กูไม่ได้ยินเสียงคนข้างด่า
ไอ้แม็กนะ
เออไม่ได้ยิน ไม่คือมึงปรับใหม่นี่ไงไม่ได้ดังเหมือนแม็กนี่ ถูกปะล่ะ
อะไร
เอออ่ะกดเลย มากลับมาอีกครั้งเมื่อกี้ แหมผมต้องแวะเก็บของใหม่เน็ตไม่ดีครับต้องอย่างนี้แหละ
เน็ตบูด
ว้าอยู่ไหมยังเห็นกูว้าอยู่ไหม
ไหนไหนลองเดินดิ ผมก็ยังเห็นอยู่ว่ะ
เห็นมั่งปะ
เห็นบ้าง
โอเคนั่นก็เอาให้แม่งจบก่อนเดี๋ยวถ้าเกิดกลัวว่า <laughs> เอาเหี้ยอ่ะเก็บยาแล้ว มากระสุนผมเยอะแล้วนะ มา cutscene
อ่ะ
เกิดอะไรขึ้นที่นี่ เฮ้ยเขามีได้ยินเสียงอะไรปะเหมือนมีประกาศม็อบอะไรอ่ะใช่ไหม
<laughs> เออได้ยินเหมือนกัน
นั่น
อ่า
โอ้ยโอ้ย ไอ้นี่หมอนี่ต้องถูกประหาร ไอ้หมอนี่ต้องถูกประหาร มันขโมยส้มตำ ขโมยปลาร้า
<laughs> ส้มตำ
ขโมยไพ่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
<laughs>
Wait a minute.
เดี๋ยวนะ อยากรู้ว่าที่นี่มันเกิดอะไรขึ้นครับคุณมาร์คคุณพอจะรู้ไหม
อืมก็ ไม่รู้เหมือนกันเกิดอะไรขึ้นแต่กูคนนั้น
ไม่รู้เหมือนกัน
มันกำลังจะฟาดละ
โอ้ยหูขวานโคตรเบลเลอร์อุ้ย ขอบคุณที่เซ็นเซอร์ครับ
ตาย
เย้
เฮ้ย แล้วมึงเห็นกูได้ยังไง
ฮะ จะไปเห็นได้ไงอะแม่งเราแอบดูมันอยู่ เอาแล้วดูเปิดมาก็โดนตีนบุกเลยว่ะ
ไปจัดการมันไป
ไปมาร์ค
โอ้มาแล้ว
กำแพง
ทองแดง
ไป
อืมแป๊บนึง
กระสุนกระสุน เอ
มีวาร์ปปะ
ไม่วาไม่วา
ไม่วาร์ป
ไม่วาปกติปกติ มีดีเลย์นิดนึง แต่ก็ได้อยู่ มาใช้ได้อะไรนะ 2.4 อ่ะหรือ 5G
5G
ตอนนี้ 5G เหมือนกันอ่ะลองดู ระเบิดระเบิดระเบิด ปาไป เฮ้ อ้าวแย่แล้ว
อ้าว
<laughs> แย่แล้ว
<laughs> มึงระเบิดกำแพงทำไม
<laughs>
ไอ อ๋อตีเส้น
มา <coughs>
โอ้โหไม่ได้เล่นนาน เปล่าแม่งคนสายเลย
ผมอยากได้กระสุนน่ะ โอ้โหมีแต่เงิน เราเจอละ อย่าเพิ่งออกมานะมาอย่าเพิ่งออกมาอย่าเพิ่งออกมา
อ้าวไม่ทันแล้ว
เหยียบเท้าได้ไหม เหยียบหัวไม่ได้ กลับเข้าไปมากลับเข้ามากลับเข้ามา
ที่หายปูช่วยกูด้วย
Kurt, come in. The locals are hostile.
โว้ยโว้ยโว้ย โว้ยโว้ย
The gate is sealed, and we're trapped. We need backup, and we need it right now.
มาเข้ามามาเข้ามา
Roger that. Just sit tight.
เฮ้
I'm on my way.
ตรงนี้ปลอดภัยตรงนี้ ปลอดภัย
Did you hear that, Sheva? Help's on the way.
อ่ะไอสัตว์ตรงนี้มีกระสุน
อ้าว
เอาละข้างบนก็ลงมา
แย่แล้วไอ้มาร์คกูโดน เอ้ยthank you โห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 
โอ้โหโอ้โห
มาร์ค
เฮ้ยไอใหญ่มาแล้ว ไอใหญ่มาแล้ว
เฮีย โดนระเบิด มาร์ควิ่ง มาร์ควิ่ง
วิ่งดิอ่ะรออะไรอ่ะตัดตีน
วิ่งวิ่งวิ่ง เฮียเอ้ย เอาไงเอาไงเอาไงอยู่รวมกันอยู่รวมกันอย่าแยกอย่าแยก
โอ้
ดันดันแล้วกูดันมาร์คเหลือสุยกูดูนะ
เออเหลืออยู่
โอเคโอเคโอเคอุ้ย อุ้ยโพเดียมมาไอ้มาร์คหนีก่อน กระสุนปืนกลมาทำไมเนี่ย
เฮ้ยหลังหมีข้างหลัง
ข้างหลังข้างหลังโอเค เดี๋ยวกระสุนปืนกลมาไงก่อน ยังไม่เจอปืนกลเลย
โอ้ โอ้โอ้ยไอ้ปูน
โอเคโอเคกูปเฮ้ยอย่าจับกู
เฮ้ยมีคนอยู่นี่
ไหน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  มีอีกปะ
มีกระบอกเดียว
อ้าวเอาเลยกระสุนกระสุนไอ้เหี้ยกระสุน
ไปใกล้ดีวะ
เลขสามเลขสาม
เอาดีเหี้ย
อุ้ย
โอ้ย
ฮิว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 
Much appreciated.
มาไปลูกไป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 
โอ้ยไอ้เหี้ย ปูน
ไป
โอ้ยปูนไอ้ปูนเก็บ
ไปไปไปวิ่ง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 
ไอ้เหี้ย
วิ่งเลยวิ่งเลย
โอ้
โอ้โหก็ชลมุนอ่ะไอ้เหี้ยหม
ทุลักทุเล
กมุ่นกับ
ทุลักทุเล
กระสุนนะผม ชลมุนชิบหายเลย
ไปขึ้นมาข้างบนเลย
มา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 เอากระสุนไปก่อน เอาไปเอาไป
There's just no end to them.
We've got to hold out till Kirk gets here.
เอาไงดีมาร์คเอาไงดีเอาไงดีเอาไง
อยู่ข้างบนนี่แหละ ข้างบนปลอดภัยไอ้เหี้ย
แน่ใจนะข้างบนปลอดภัยใช่ไหม ไอ้เหี้ยโอ้มาร์คพองมาพองมา
ไป
ลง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 
โอ้ย
หมัดแย็บ ยิงให้มันสักกัน
โอ้โหไอ้สัตว์ มึงตายแล้วมึงยังฟาดกูอีก
เกมนี้มันดีอุ้ยแย่ละกูแย่ละ
เฮ้ยปูนยักษ์มา
มาร์คแป๊บนึงอยู่กูไปหามึงมีระเบิดทำไมวะถังระเบิดเนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย มาปกป้องตัวเองไปก่อน กูไม่มียาแล้ว
โอ้โหปูนอยู่ไหนวะ ขอปกป้องตัวเอง แม่งกูไม่เห็นใครเลย
ผีมาหากูเนี่ย เฮ้ยหลบแบบดิจิตอลอ่ะ มาเอาสูบไปเอาสูบไป ไป วิ่งวิ่งมาร์ควิ่งมาร์ควิ่ง
เฮ้ยปูน
ไอ้เหี้ยกระสุนไม่มี อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว โอ้โห ไอ้เหี้ยล้มแต่กลับมาได้
โอ้ย ไอ้เหี้ยช่วยด้วย
มาร์คขออยู่หลังมึง
โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้ย มาร์คระเบิดไฟปลาได้ปลา
ไอ้ระเบิดไฟอยู่ไหนวะ
โอ้ยเหี้ยมาหากูมาหากู
กูระเบิดเลยแล้วกัน
เอาเว้ย skill play ครับผมต้อง skill play ก่อน เอาตัวข้ามไป สวยหันกลับมา
Sheva, how you holding up? I'll be there shortly. Just hang in there.
เอ้ยมันไปหามึงวะบอสอะ
ทำไมเดี๋ยวเดี๋ยว ว้าว
มาอยู่ไหน
กูหา reload ก่อนกู reload กระสุนอยู่
มาอยู่ไหน
กูอยู่บ้านเล็ก
โอเคเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว โอ้ยเหี้ยพ่อมาหากูเต็มเลย
วิ่งไปดิ
ว้าว
ไอ้
อัปเปอร์คัตโชว์เลยเหี้ยไปละ
กูถีบ โอ้โอ้
โอ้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 ไอ
มาเต็ม
อย่านะอย่านะ
เฮ้ย
อย่ายุ่งกับกูอย่ายุ่งกับกู
ยา
Sorry to keep you waiting.
เฮ้ย รีบมาเร็วๆดิ
I'm gonna take out the door.
ลูกสมุนมาหรือยัง เอ้ยมาแล้วโอ้ย
โอเค โอ้เกือบตาย
โอ้ยเกือบตายมา
โอ้ย
ไป หัวปี Channel พวกน้องขับภาษามาช้าเลยเดี๋ยวกูหักเดินเงินพวกมึงเลยนะไอ้เหี้ย
อันนี้ยังไม่จบนี่หว่า หรือจบแล้วอ่ะ
มีเก็บของปะ จบแล้วโอ
อ๋อจบ้แล้ว
ย โอเค
เฮ้ยได้เอส
เอ้าทำไมกูได้ A อ่ะ เอ้าแรง S เหมือนกันนี่หว่า
อ๋อแรงเอสเหมือนกัน
โอเคอ่ะจบ chapter ก่อน